ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจากคลิปที่แล้วโยไมเขาได้ขอให้มาซาโยคิฝ่าฟันดันเจียนไปถึงชั้นที่ห้าสิบด้วยพลังของท่านมาซาโยคิปัญหาก็เหลือแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นสินะครับ พอริบรุได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่า ฟังดูเป็นข้อเสนอที่ดีนะเนื่องจากยิ่งเพิ่มชื่อเสียงให้กับมาซาโยคิแล้วยังได้โฆษณาดันเจียนไปในตัวด้วย อาศัยจังหวะที่การพิชิตเขาวังโกเริ่มชะงัก แล้วค่อยดำเนินการตามแผนก็แล้วกัน พอโยไมได้ยินริบรุพูดเช่นนั้นเลยพูดว่าผมก็คิดเช่นนั้นครับสมกับเป็นท่านริมุรุจริงๆฮึ่มฮึ่ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยโยไมคุงฮึ่มฮึ่ริมุรุประสานเสียงหัวเราะชอบใจไปพร้อมกับโยไม แล้วมาซาโยคิเลยพูดว่าเออในความคิดเห็นของผม มาซาโยคิทำท่าเหมือนจะพูดอะไรสักอย่างแต่ริมุรุก็แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน บทสนทนาของโยไมไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นเรียกได้ว่าประเด็นสำคัญคือต่อจากนี้ต่างหากแล้วโยไมเลยพูดขึ้นมาอีกว่างั้นผมเลยจะปรึกษาท่านริมุรุว่าอยากให้เราเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการกว่านี้ครับ ไม่ใช่แค่นั้นโยไมยิ่งเผยรอยยิ้มอันชั่วร้ายออกมา มันทำให้ริมุรุคาดหวังกับรอยยิ้มนั่นขึ้นมาได้ในตอนนั้นเองแล้วริมุรุเลยพูดว่า ว่ามาสิโยไมคุง ริมุรุส่งรอยยิ้มแบบพระพุทธองค์กลับไปให้เขา แล้วโยไมเลยพูดว่าเพื่อให้ขุนนางประเทศรอบๆตกตะลึงผมอยากจะประกาศมอบเหรียญทองดาราหนึ่งร้อยเหรียญเพื่อเป็นรางวัลแด่คนที่พิชิตเขาวงกตชั้นที่ลึกที่สุดได้ครับ ริมุรุก็ได้งงกับคำพูดของโยไมแล้วเวลล่าเลยพูดว่าโอ้โอ้ต่อด้วยลามาริสหี แล้วต่อมามาซายคิดเลยถามว่า เออเทียบเป็นเงินเยนญี่ปุ่นจะเท่าไหร่เหรอครับ พอได้ยินคำถามนั้นริมุรุเลยคิดในใจว่าถ้าเป็นเงินเยนก็คงราวๆหนึ่งพันล้านเยนละมั้ง แต่มันน่าจะมีค่ามหาศาลสำหรับโลกที่มีค่าครองชีพต่ำแบบนี้นั่นแหละนะ และต่อมาริมุรุเลยพูดกับโยไมว่า เวอร์จริงนะโยไมคุง แล้วโยไมเลยพูดกลับมาว่าฮึ่มฮึ่ถ้าพูดประมาณนี้พวกเอเชียก็ต้องขยับเขยื้อนกันบ้างล่ะครับพวกเขาต้องพยายามจ้างนักผจญภัยมาร่วมศึกพิชิตเขาวงกตจนทั่วหน้าแน่ครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นเม็ดเงินจำนวนมหาศาลก็จะพัดยิ่งขึ้น ดาวเด่นของแผนการนี้ก็คือทำให้คนมารวมตัวกันหากทุกคนให้ความสนใจแม้แต่คนไม่ได้คิดที่อยากจะตามกระแสมาก่อนก็พลอยหูผึ่งไปด้วย แล้วต่อมาลาบริสเลยพูดว่าแต่แต่เงินก้อนโตขนาดนั้น ลาบริสอดครวญด้วยความกังวลทว่าโยไมผู้มั่นใจหาได้สั่นคลอนไม่ แล้วริมุรุเลยพูดขึ้นมาว่าใครเป็นคนปกครองเขาวงกตนี้กันนะ ริมุรุพูดแย่แล้วเหลียวไปมองเวลาล่าแวบหนึ่งและเขาก็ได้ตอบขึ้นมาว่าว้าฮ่าฮ่าข้าเองเวลาล่ามังกรวายุคลั่งแห่งตระกูลมังกรผู้ยิ่งใหญ่คนนี้ไงเล่า และประกาศก้าวอย่างอลังการ ส่วนมาซายุกิที่ได้ยินเวลาล่าประกาศเช่นนั้นเขาเลยถามมาว่าเอ๊ะมังกรวายุคลั่งเวลาล่าชื่อนี้เหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อนเลยนะครับ เขามีสีหน้าคับแคลงใจราวกับกำลังสงสัยอะไรบางอย่างทว่าโยไมกลับพยักหน้าแบบวายร้ายและเขาเลยพูดว่าแน่ล่ะต้องทราบอยู่แล้วล่ะครับก็ท่านเวลาล่าน่ะจะหาใครที่ไหนมาปราบได้คงไม่มีหรอกนะครับ พอเวลาได้ยินโยไมพูดเช่นนั้นเขาเลยพูดว่าจริงแท้แน่นอนโยไมเจ้าช่างเป็นชายที่หลักแหลมจริงๆว้าฮ่าฮ่า ฮือฮือไม่ขนาดนั้นหรอกครับผลลัพธ์ที่ได้เรียนรู้จากท่านริมุรุเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ พอริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่าฉันเหรอ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของทั้งคู่ริมุรุมองไต่ตองข้อเสนอของโยไมดูอีกทีรางวัลที่เสนอมาก็คือเหรียญทองดาราหนึ่งร้อยเหรียญ ถึงจำนวนเงินจะสูงกว่ามาตรฐานแต่เงื่อนไขคือต้องฝ่าด่านไปถึงชั้นสุดท้ายซึ่งแปลว่าจะเป็นต้องปราบเวลาล่าด้วย หืมเป็นไปไม่ได้หรอกนะดูเหมือนว่าหลอกลวงแต่ก็ไม่ได้โกหกจนถึงตอนนี้เขาก็สงสัยอยู่ว่า ยังจะมีใครสักคนที่สามารถลงไปถึงชั้นที่หนึ่งร้อยได้หรือเปล่า พอเขาคิดได้เช่นนั้นเขาเลยพูดออกมาว่า เขาวงกตของพวกเราไม่อาจพิชิตได้จริงๆนั่นแหละ เวลาที่ได้ยินเช่นนั้นเลยพูดว่าอืมอืมต่อด้วยลามาลิสมันก็ยังอยู่แล้วล่ะนะ พอได้ยินพวกริมุรุพูดเช่นนั้นโยไมเลยพูดว่าใช่ครับหลังจากชั้นที่ห้าสิบลงไปค่อยว่ากันอีกทีส่วนระดับของยากของชั้นหลังๆผมก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันข้างล่างนั้นมีพวกมังกรอยู่ด้วยไม่ใช่เหรอครับนักผจญภัยที่ไหนจะปราบมังกรได้กัน โยไมพูดเช่นนั้นก่อนที่จะแสดงสีหน้าอย่างเอื่อมระอาเล็กน้อยแม้แต่ชายผู้กล้าหาญในโลภมากยังเหนื่อยใจแปลว่าความสามารถในการป้องกันเขาวงกตสุดหินของพวกริมุรุก็ถือว่าเป็นข้อดีได้เหมือนกัน แล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าเราคงไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเหรียญทองดาราหนึ่งร้อยเหรียญหรอกเนอะ แล้วโยไมเลยพูดอีกว่า ผมเจตนาให้เป็นแบบนั้นตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับแผนนี้ก็คือเหยื่อล่อลวงพวกขุนนางโดยเฉพาะ ฉะนั้นต่อให้แจกเงินมากมายไปขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาได้ยินว่าโฮเลนไนทุกท่านจะมาท้าทายด้วยผลลัพธ์ของมันคงสนุกน่าดูเลยนะครับ พอริมุรุได้ยินโยไมพูดเช่นนั้นเขาเลยคิดในใจว่าปากบอกแบบนั้นแต่ท่าทางของโยไมกลับฉายแววในใจว่าพวกเขาไม่มีทางพิชิตเขาวงกตได้อย่างแน่นอน ริมุรุเองก็คิดเช่นกัน ตอนได้ยินจำนวนเงินริมุรุก็เกิดหวั่นใจขึ้นมาแต่พอค่อยๆคิดดูแล้วมันก็ไม่เห็นต้องกังวลว่าเขาวงกตจะถูกพิชิตได้เลยสักนิด แล้วริมุรุเลยพูดกับโยไมว่าโยไมคุงช่วยสานต่อเรื่องไปในทิศทางนั้นให้ทีนะ และโยไมตอบกลับมาว่าฮ่าฮ่ารับบัญชาครับนายท่าน พอได้ยินโยไมพูดเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าแล้วก็ฝากโฆษณาให้คนเข้ามาเยอะๆด้วยล่ะ แล้วโยไมก็ได้ตอบกลับมาว่ามาปลุกปั่นพวกเขาเท่าที่จะทำได้ด้วยโฆษณาแนวสารท้าจากจอมมารกันเถอะครับ ริมุรุได้ยินเช่นนั้นเลยคิดว่า นับเป็นการโฆษณาด้วยเหรือไม่สิเดี๋ยวก่อนนะ หลังจากนี้นอกจากจะประกาศเกียรติศัพท์จอมมารแล้วมีความเป็นไปได้สูงที่พวกคนบุ่มบามไม่กลัวตายต้องพากันเข้ามาท้าทายกับตัวเขาจะต้องมาคอยต่อกรกับเจ้าพวกนั้นทีละคนสองคนมันยุ่งยากน่าดูแล้วถ้าเกิดริมุรุประกาศว่าจะให้สิทธิท้าประลองแก่ผู้ที่ผ่านชั้นที่หนึ่งร้อยไปได้ล่ะ นั่นสินะถ้าเป็นแบบนั้นเวลาล่าที่มัวแต่เที่ยวเล่นก็จะมีค่าตัวมากขึ้นด้วยเอาล่ะจัดการตามนั้นดีกว่า พอคิดเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่าช่วยบอกให้ด้วยว่าของขวัญสำหรับผู้ที่ชนะการท้าประลองสิทธิ์คือในการต่อสู้กับฉันหรือมาซาโยคิก็เหมือนกันถ้ามีใครเราลอบเบ่งว่าสู้กับฉันได้แล้วก็ก็ทำเฉยๆเปลี่ยนเรื่องไปเลยก็ได้ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมาซาโยคิเลยพูดว่าเข้าใจแล้วครับที่จริงผมก็ไม่คิดจะสู้กับคุณริมุรุอยู่แล้วช่วยได้มากเลยครับ พอได้ยินมาซาโยคิพูดเช่นนั้นริมุรุเลยพูดว่า รู้อยู่แล้วล่ะน่างั้นฝากด้วยล่ะโยไมคุง แล้วโยไมเลยตอบกลับมาว่าวางใจได้เลยครับถ้าอย่างนั้นผมต้องขอตัวก่อน ช่างบ้างานจริงๆเลยนะโยไมเนี่ยทันทีที่ได้ข้อสรุปเขาก็รีบลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วโค้งคำนับให้พวกริมุรุแล้วเดินออกจากห้องไปพวกริมุรุมองตามเขาจนลับตาจะปล่อยให้แยกย้ายเดี๋ยวนี้เลยก็ย่อมได้แต่มาซาโยคิกับเมซีน่าเป็นกังวลอย่างบอกไม่ถูก มันทำให้ริมุรุสงสัยนิดหน่อยจนต้องลองเอ่ยปากถามดู ทำไมเหรอมีเรื่องติดใจอะไรหรือเปล่า พอได้ยินคำถามของริมุรุมาซาโยคิเลยตอบว่าเออก็เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้นี้นะครับตอนนี้อาจจะคิดได้ว่าให้จับตาดูเชิงไปก่อนแต่ถ้าไม่สู้กันสักทีก็คงไม่ได้ พอได้ยินเช่นนั้นริมุรุเลยคิดว่าต่อสู้หมายถึงสัญญาที่ให้ไว้ในงานประลองน่ะเหรอพอริมุรุคิดเช่นนั้นเขาเลยถามออกไปว่าที่แข่งกับโกโซรุใช่ไหม พอได้ยินคำถามของริมุรุมาซาโยคิเลยพูดว่านั่นแหละครับก็ดันประกาศไปซะดิบดีจะหนีก็หนีไม่ได้แต่ถ้าสู้ก็คงต้องแพ้ราบคาบอย่างแน่นอนพอได้ยินมาซาโยคิพูดว่าแพ้ราบคาบแน่นอนริมุรุเลยคิดว่านั่นสินะมาซาโยคิมี unique skill อันเป็นเอกลักษณ์ที่น่าเหลือเชื่อทั้งยังทรงประสิทธิภาพแบบสุดๆแต่เมื่อถึงคราวต้องเผชิญหน้ากับศึกจริงจัง มันกลับไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นไม่สิไม่ต้องสู้ก็ชนะอยู่แล้วเพราะงั้นแบบนี้น่าจะเรียกว่าสงครามได้หรือเปล่านะยังไงก็เถอะสิ่งที่เขากำลังนึกถึงอยู่ก็คือการท้าดวลกับโกโซรุผู้ชมก็เป็นเหมือนโยไมที่เชื่อมั่นในชัยชนะของมาซายุคิเสียด้วยมาซายุคิเองก็ค่อนข้างแสดงตัวออกมาอย่างนั้น มาจนถึงป่านนี้จะไม่แข่งขันก็คงไม่ได้แล้วกระมังพอเขาคิดเช่นนั้นเขาเลยบอกมาซายุคิว่า ให้ไปซ้อมกับพวกเด็กๆตอนที่ฮินาตะอยู่ด้วยไหมล่ะ พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมาซายุคิเลยตอบกลับมาว่าทำแบบนั้นก็โดนฆ่าตายกันพอดีผมยังอยากวางตัวสบายๆและมีชีวิตที่สงบสุขอยู่นะครับ เขาพูดเรื่องที่ค่อนข้างน่าผิดหวังออกมาได้อย่างเด็ดขาดด้วยรอยยิ้มชื่นมื่นเดี๋ยวริมุรุเลยคิดว่าไอ้หมอนี่ต้องให้ตกระกำลำบากเข้าสักทีถึงจะดีละมั้ง ริมุรุก็คิดเช่นนั้นแต่มันคงจะแปลกยิ่งกว่า ถ้าเด็กสมัยนี้โตขึ้นมากับสันติภาพของญี่ปุ่นจะเกิดชื่นชอบสงครามขึ้นมา พอลองนึกดูดีๆตัวเขาเองก็น่าจะชินกับมันไปแล้วแล้วต่อมาริมุรุเลยพูดว่าก็นะถ้านายแพ้ฉันก็คงลำบากแย่เหมือนกันไว้ฉันจะลองเก็บเรื่องนี้ไปคิดดูอีกที พอได้ยินริมุรุพูดเช่นนั้นมาซายุคิเลยพูดว่าจริงเหรอครับฝากด้วยนะครับคุณริมุรุ อืมแต่นายต้องมาร่วมมือกับฉันเป็นการแลกเปลี่ยนนะ พอริมุรุตอบยืนยันไปมาซายุคิได้ตอบกลับมาว่าแน่นอนครับมาซายุคิก็เป็นสายร่วมมืออยู่แล้วตอนนี้ยังคอยช่วยดูแลเรื่องชื่อเสียงให้ด้วยถ้าเขาเกิดแพ้โกโซรุขึ้นมาริมุรุเองก็จะเสียหายหนักน่าดูถึงปัญหาจะยุ่งยากแต่ถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างแล้วก็นะนั่นจะไปเกลี้ยกล่อมโกโซรุก็ย่อมทำได้แต่ริมุรุกลับรู้สึกว่าวิธีนี้มันผิดอย่างไรก็ไม่รู้เอาเถอะค่อยๆคิดดูก็แล้วกันหลังจากที่คุยเรื่องสัพเพเหระกันอีกนิดหน่อยการประชุมฉุกเฉินจึงเป็นอันสิ้นสุดลงและในวันเดียวกันนั้นเองการปรับปรุงเขาวงกตก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งพวกริมุรุเฝ้ามองสังเกตการต่อไปด้วยความตื่นเต้น การปรับปรุงตามจุดที่มาซายุคิบอกทำให้ริมุรุรู้สึกว่าระดับความยากของเขาวงกตค่อนข้างเบาลงแต่ก็ไม่ควรทำให้ง่ายเกินไปอย่างที่โยมาได้ตักเตือนไว้ไหนดูซิว่ากระแสการตอบรับจะเป็นอย่างไรกันบ้างอันดับแรกคือพวกปัญญานิ่มไม่ยอมฟังคำอธิบายซึ่งมีอยู่ทุกหนทุกแห่งจบจนตอนนี้พวกเขายังเพิงเฉยต่อภารกิจแล้วรีบบึ่งไปข้างหน้าแน่นอนว่าการผ่านชั้นเขาวงกตไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังซื่อบื้อเข้าไปลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเป็นแรงกระตุ้นให้พยายามถึงเพียงนั้นกันนะเป็นเพราะนายจ้างหรือว่าศักดิ์ศรีคำตอบของมันไม่ได้สวยหรูอะไรแท้จริงแล้วสาเหตุก็คือเงินที่มากขึ้นต่างหากในวันแรกของการเปิดตัวเขาวงกตกลุ่มบาสซงได้ดาบแลออกมาจากกล่องสมบัติดูเหมือนว่ามันจะเป็นอาวุธที่แสนพิเศษสำหรับพวกเขาถ้าทางสามัญสำนึกของริมูรุจะแตกต่างจากพวกเขามากกว่าที่คิดไว้ ของแลที่ว่าแต่เดิมก็คืออาวุธชั้นเยี่ยมซึ่งมีวัฒนาการมาจากโลหะเวทที่ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนานแรมเดือนแรมปีมันจึงกลายเป็นสิ่งที่มีประสิทธิภาพโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดโลหะเวทซึ่งผลิตอยู่ในประเทศของพวกริมูรุเกิดขึ้นจากหินแร่โลหะที่ไฮออกเผ่ามนุษย์หมูป่าแห่งภูมิภาคเทือกเขานำมาแปรรูปผ่านแกนเวทที่เวล่าแผ่ออกมาเพียงแค่ขนไปวางยังโกดังเก็บของในเขาวงกตเท่านั้นมันก็จะแปรสภาพไปตามธรรมชาตินอกจากยังสามารถจัดหาได้ง่ายแล้ว ยังมีคุณลักษณะที่น่าพึงพอใจอีกด้วย ดังนั้นพวกริมุรุจึงใช้มันเป็นวัตถุดิบผลิตอาวุธได้อย่างเต็มที่ ต่างกับพวกที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในนานาประเทศฝั่งตะวันตก อาวุธของพวกริมุรุทำมาจากโลหะเวทเท่านั้นด้วยวัตถุดิบที่ไม่เหมือนกัน จึงไม่แปลกที่แม้แต่ดาบคู่กายของทหารธรรมดาในประเทศของพวกริมุรุ จะอยู่ในระดับที่พิเศษกว่าใครๆ ไม่บอกก็รู้ว่าพวกริมุรุภูมิใจในศักยภาพที่เหนือชั้นกว่าพวกอาวุธของผู้ท้าทายที่เป็นไหนๆ พวกลูกศิษย์ของคุโรเบ้ก็ยังมีส่วนร่วมในการสร้างยุทโธปกรณ์ ให้กับทหารของประเทศของพวกเขาด้วย มีลูกศิษย์กว่าสิบคนที่โรงช่างคอยต่อค้อนตามคำสั่งของคุโรเบ้อยู่ทุกวี่ทุกวัน อาวุธถูกผลิตออกมาเป็นจำนวนมากลำพังแค่สตาร์วุธที่พวกลูกศิษย์เหล่านั้นสร้างขึ้นมา ก็มีประสิทธิภาพที่ทัดเทียมกับ special ระดับพิเศษ ซึ่งมีคุณภาพสูงกว่า normal ระดับทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดในนานาประเทศฝั่งตะวันตกแล้ว และตอนนี้ผลงานของพวกเขาก็ได้ถูกจัดวางอยู่ในกล่องสมบัติ อันที่ทำพลาดจะถูกทำลายทิ้ง ส่วนอันที่อนุญาตให้ใช้งานได้จริง จะถูกจับให้เวียนไปตามกล่องสมบัติในเขาวงกตในบรรดาชิ้นงานตั้งแต่ระดับสูงยันระดับต่ำก็ยังมีของที่ยอดเยี่ยมสุดๆปะปนกันอยู่ด้วย ซึ่งแปลว่าอาวุธ rare ชิ้นหนึ่งนั้นได้ตกมาอยู่ในมือของพวกบัสซงแล้วเรียบร้อย สัดส่วนที่ระดับหนึ่งต่อหนึ่งร้อยชิ้น แม้คิดเป็นอัตราส่วนของรางวัลแจ็คพอตก็อาจถือว่าอยู่ในระดับที่พอเหมาะพอดี พูดถึงผลงานของคุโรเบ้แล้ว ต่อให้เป็นชิ้นงานที่ทำพลาดก็สามารถเอามาเทียบเทียมกับสินค้า rare ได้ ดูเผินๆอาจจะมองว่าเป็นของดี แต่เจ้าตัวได้กล่าวไว้ว่า ของที่ทำพลาดย่อมเป็นของที่ทำพลาดอยู่วันยังค่ำมันก็ต่างกันอย่างชัดเจนอยู่นะคุโรเบ้ก็ได้บอกเช่นนั้นริมุรุจึงลองตรวจสอบอย่างละเอียดดู แล้วก็พบกับข้อเท็จจริงหนึ่งประการ ที่ว่าแม้แต่ยุทธภัณฑ์ในคลาสเดียวกัน แต่ศักยภาพเฉพาะตัวกลับไม่เหมือนกันคุโรเบ้ก็ตรวจสอบมันจนแน่ใจก่อนใช้คำจำกัดและคำระหว่าง ความสำเร็จและความล้มเหลว ที่จริงแล้วริมุรุเคยลองเปรียบเทียบกับดาบระดับ rare ที่พวกลูกศิษย์ของคุโรเบ้ผลิตขึ้นมา กับของที่เจ้าตัวทำออกมาเองเหมือนกัน และข้อแตกต่างนั้นก็ช่างชัดเจนเหลือเกิน มันคือความแตกต่างซึ่งริมุรุสัมผัสได้ จากความแม่นยำของการวิเคราะห์ประเมินผลชั้นสูง แต่ถ้าคุโรเบ้ไม่มาชี้ให้เห็นก็คงแยกไม่ได้แหละนะ ถ้าจะยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมให้เข้าใจง่าย ก็สมมุติว่าริมุรุก๊อปปี้ผลงานของคุโรเบ้ของที่ได้ย่อมเป็นคลาสเดียวกัน แต่อย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านั้น ว่าประสิทธิภาพไม่อาจทำขึ้นมาใหม่ได้อย่างสมบูรณ์ แม้ดูเผินๆจะไม่ต่าง แต่แท้จริงนั้นอาจเรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับที่มีความเสื่อม นั่นแหละคือข้อแตกต่าง เทียบกับเทคนิคขึ้นรูปการตีเหล็กของคุโรเบ้แล้ว บางทีมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่ฝีมือช่างตีเหล็กของริมุรุยังไม่ถึงขั้นก็เป็นได้แม้จะตัดสินจากเรื่องนี้ได้ อาวุธก็ยังมีเลเวลของมัน อย่าว่าแต่มือสมัครเล่นเลย แม้แต่พ่อค้าอาวุธเองก็ยังแยกแยะไม่ออก แต่ริมุรุกลับรู้สึกว่าตัวเองมองเห็นเลเวลของมันได้มากขึ้น สำหรับคนที่ฝากชีวิตไว้กับอาวุธ ความต่างทางศักยภาพคือสิ่งสำคัญในโลกใบนี้ พวกเขาไม่อาจล่วงรู้ได้เลยว่าจะถูกศัตรูโจมตีเข้ามาตอนไหน อาวุธหรือเครื่องป้องกันชั้นเยี่ยมจึงเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนเส้นชีวิตของตัวเอง ตอนงานเทศกาลเปิดประเทศนิเทศกาลของคูโรเบ้ก็เป็นที่โจษจันถึงขนาดที่ว่ามีคนที่กู่กันเข้ามาขอให้ขายผลงานให้ แต่ว่าเรื่องนี้อยู่ในระหว่างกำลังพิจารณา พวกเขามีแผนการจะตัดสินกันอีกทีหลังจากที่สำรวจตลาดไปแล้วอีกสักระยะ เครื่องป้องกันชนิด rare ที่บอสชั้นสิบ drop คือผลงานชิ้นเอกของพวกบรรดาลูกศิษย์ของคูโรเบ้ในตอนนี้ แม้จะยังสู้ของคูโรเบ้ไม่ได้ แต่มันก็ยังถือว่าเป็นอาวุธชั้นเยี่ยม ในบรรดาผลงานซึ่งวางขายตามท้องตลาด พวกนักผจญภัยย่อมปรารถนาจะครอบครองยุทโธปกรณ์ที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วริมุรุจึงไม่กังขาในความปลื้มปิติของพวกบัสซง แต่กระนั้นก็ตามแม้แต่อาวุธ normal คุณภาพดียังสามารถตีราคาได้ถึง สิบ เท่า นับประสาอะไรกับผลงานชิ้น special ที่มีคุณค่าเกินกว่า ห้าร้อย เท่าของราคาตลาด หากเป็นของ rare ซึ่งอาศัยโชคช่วยกว่าจะได้มาครอบครองตัวผลงานก็มีไม่กี่ชิ้น มันจึงเป็นอาวุธที่ในความเป็นจริงต่อให้มีเงินมากมายแค่ไหน ก็ไม่อาจซื้อได้ แน่นอนว่าผู้คนย่อมจดจ่ออยู่กับการเข้าเขาวงกตอย่างไม่หยุดหย่อน พวกบัสซงยังถึงต้องกลับเอาไปโฆษณาในร้านเหล้าเลยทีเดียว ในตอนนั้นพวกเขาพูดว่า เฮ้อฮ่าพวกแกน่ะดูไว้ซะ นี่แหละคือดาบสุดเจ๋งที่เหมาะกับพวกข้าเฟ้ย ท่าทางพวกเขาจะเอาแต่โอ้อวดอยู่อย่างนั้น ข้อเท็จจริงที่ว่าบอสแห่งชั้นสิบ drop อาวุธโทปกรณ์แลออกมาแพร่สะพัดในหมู่ผู้เข้ามาท้าทายเพียงชั่วพริบตา ลามไปถึงหูของเหล่าพ่อค้าจนกลายเป็นข่าวลือ แม้แต่ในกลุ่มสมาคมอิสระแต่ในละประเทศ ไม่ทันไรพวกเขาก็หวังรวยกันทางลัด ก็หลั่งไหลเข้ามากันอย่างล้นหลาม ผลลัพธ์เป็นดังสภาพการของเขาวงกตในปัจจุบัน ริมุรุอยากขอบคุณพวกบัสซงที่เหมือนจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้กับประเทศของพวกเขา แต่ว่านะ ถ้าหากบุบามเข้าไปแบบนั้นก็คงไม่มีทางพิชิตเขาวงกตได้หรอก พวกที่ไม่ยอมฟังคำอธิบายชี้แจง โดยที่ไม่ยอมทำภารกิจให้เสร็จสิ้นเสียก่อน คนที่มีสมองสักหน่อยจะเข้าใจว่าการฟังคำอธิบายให้เรียบร้อยเสียก่อนจะเป็นสิ่งที่ดี จากนั้นผู้คนก็จะมาท้าทายภารกิจอย่างจริงจังกันมากขึ้นและเริ่มการฝึกซ้อมที่ชั้นหนึ่งกัน เหล่าผู้ท้าทายงัดสิ่งที่ร่ำเรียนออกมาใช้ และจัดเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย พวกเขาซื้ออุปกรณ์ซึ่งวางขายอยู่ตรงจุดประชาสัมพันธ์เป็นจำนวนมาก กระเป๋าสตางค์ของพวกริมุรุก็เลยพลอยตุงไปด้วยและแล้วหลายวันต่อมา หลังจากการปรับปรุงเขาวงกตทีมที่สามารถฝ่าฟันมาถึงชั้นห้าก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ชั้นสองแค่กว้างขวางอย่างเดียว แถมกับดักที่วางไว้จนถึงชั้นสี่ก็ยังสะดุดตา ความจริงแล้วไม่มีอะไรเลวร้ายขนาดนั้นเลย ถ้าสร้างแผนที่ให้ดีจะสามารถผ่านไปถึงชั้นที่ห้าได้อย่างสบายๆ ดังนั้นผลที่ออกมาจึงถือว่าเหมาะสมแล้ว ตั้งแต่ชั้นห้าลงไปถึงเป็นความสามารถ และการระดมสมองที่แท้จริง ระดับความอันตรายของกับดักเพิ่มขึ้นมิหนำซ้ำอสูรซึ่งเดินเตะเตะไปมาในเขาวงกตซึ่งอยู่ระดับ B พวกริมุรุก็แค่เพิ่มโอกาสที่จะเจอไอเทมราคาแพงจากกล่องสมบัติให้มากขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่ายังไงริมุรุก็อยากให้พวกเขาพยายามเข้าไว้ ก็นะ ถึงริมุรุจะเอาใจช่วยแค่ไหน แต่ชั้นห้าลงไปก็เป็นศึกที่หนักอยู่ดี พูดง่ายๆปัญหาคือเรื่องความเหนื่อยล้า เพราะต้องคอยระแวงอสูร ความอ่อนล้าทางจิตใจจึงค่อนข้างสะสมไว้ได้ง่ายทีเดียว และหลายคนกลับไปยังชั้นหนึ่งอีกครั้ง เพื่อใช้บริการจุดพัก กิจการโรงแรมชั้นที่ เก้าสิบห้า จึงรุ่งเรืองตามแผนการที่พวกริมุรุวางไว้ และในขณะที่ผู้ท้าทายจากชั้นห้าเริ่มหยุดชะงัก ที่ชั้นแปดนั่นเอง เหล่านักผจญภัยจากสมาคมอิสระ ตามแต่ละประเทศซึ่งได้ยินข่าวลือเรื่องเขาวงกตก็ได้เดินทางมาถึง ทั้งยังมีนักผจญภัยระดับที่ผูกสัญญากับขุนนางปรากฏขึ้นอยู่ด้วย บ้านเมืองเลยแลดูคึกคักขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตา ดังนั้นการบุกพิชิตเขาวงกตจึงได้ทวีความดุเดือดยิ่งขึ้น เนื่องจากกลุ่มที่สองเคยร่วมรบในสงครามทำให้กำลังใจของกลุ่มที่ล่วงหน้าไปก่อน และฟื้นคืนกลับคืนมาอีกครั้ง ขณะเดียวกันก็ยังปรากฏคนที่ไม่ได้ตั้งใจจะพิชิตเขาวงกตแต่กลับขี้โกงเอาแผนที่ภายในนั้นออกมาขายอย่างโจ่งแจ้ง เป็นครั้งแรกอีกด้วย เพราะมันก็คือเขาวงกตคนที่มีความแข็งแกร่งแต่ชอบหลงทิศทาง เหมือนกันกับริมุรุจึงไม่อาจพิชิตเขาวงกตได้สำเร็จ ด้วยเหตุนี้ริมุรุจึงเข้าใจความรู้สึกของคนที่ต้องการจะโกงอย่างดีทว่านี่คือที่ริมุรุอยากให้ทุกคนมารวมตัวกัน และแบ่งบทบาททำตามหน้าที่ของแต่ละคนต่างหาก ดังนั้นริมุรุจึงทำการประกาศทั้งภายในเขาวงกตและนอกเขาวงกต พร้อมทั้งบังคับให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างภายในตามระยะเวลา พวกนักผจญภัยต่างร้องโอดอวลแล้วก่อนบ่นพึมพำต่างๆ นานา แต่ริมุรุน่ะคือจอมมารไม่มีหน้าที่มานั่งฟังเสียงนกเสียงกาพวกนั้นหรอกริมุรุทำให้พวกเขาอยู่นิ่งๆ หากไปร่างแผนที่ด้วยตัวเองก็ไร้ความหมาย ถ้าร่างแผนที่ไม่เป็นตั้งแต่แรก จะไม่สามารถรับมือกับโครงสร้างที่เปลี่ยนแปลงในขณะที่กำลังพิชิตเขาวงกตได้ และนี่คือความเมตตาในอีกนัยหนึ่งของริมุรุนั่นเอง เขาเรียกกันว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี หลักเกณฑ์ของเวลาในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างก็คือหนึ่งครั้งในช่วงสองหรือสามวัน ผู้ริมุรุพอใจกับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างที่เอามาใช้ป้องกันกลโกงของผู้ท้าทาย แต่ก็ไม่อาจดูถูกอีกฝ่ายได้เลยแม้แต่น้อย เพราะเหล่าบรรดานักผจญภัยจากสมาคมอิสระ มีผู้ที่มีความสามารถแตกต่างกันออกไปมากมาย เช่น สามารถสร้างแผนที่ขึ้นมาได้ ผู้ปราบปรามผู้ชำนาญด้านการรับมือกับอสูร นักสำรวจเป็นคนรับมือกับกับดักหรือเขาวงกตและฝ่ายอันรวบรวมผู้เปี่ยมล้นไปด้วยความรู้อันหลากหลาย พวกเขาเป็นทีมโดยให้ความสำคัญกับสมดุลอย่างแท้จริงสมกับเป็นนักผจญภัยผู้มีปฏิภาณ ทั้งยังผ่านภารกิจไปแบบสบายๆ และยังบุกเขาวงกตด้วยความเร็วอย่างว่องไว ผู้เชี่ยวชาญในการสำรวจโบราณสถานปลดเปลื้องกับดักอย่างช่ำชอง เมื่อเจอกับกล่องสมบัติพวกเขาก็ค่อยๆจัดการกับมัน เมื่อเทียบกับคนคุ้มกันหรือพวกทหารรับจ้าง ถือว่าเป็นคนรอบคอบ พวกเขาเผยให้พวกริมุรุได้เห็นการทำงานแบบมืออาชีพได้เหนือกว่าความคาดหมาย พอริมุรุมองดูเหล่านักผจญภัยที่เข้าใจกฎกติกาอย่างง่ายดายริมุรุก็โล่งใจที่ไม่ได้ปรับระดับให้ง่ายเกินไปถัดจากนั้นหลายวันเรื่องข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั่ว ทันทีที่เขาวงกตถูกพิชิตได้หนึ่งหน ทุกคนก็พากันเลียนแบบเทคนิคเหล่านั้น บางทีอาจมีข้อมูลพิชิตเขาวงกตวางขายอยู่ก็เป็นได้จะเรียกว่าหัวการค้าหรืออะไรดีขายแผนที่ก็ไม่ได้ ต่อไปเลยขายข้อมูลงั้นสินะริมุรุอยากจะสรรเสริญพวกเขาว่าทำได้ดี เพราะสำหรับพวกริมุรุความมีชีวิตชีวานี่เหมือนกับที่หวังเอาไว้ ดูเหมือนว่าผู้คนในเมืองจะเพลิดเพลินไปกับการเอาผลงานของผู้ท้าทายมาเป็นกับแกล้มในวงเหล้า ทั้งร้านรวงโรงแรม ห้องอาหาร ข่าวลือแพร่กระจายแบบปากต่อปาก จนเกิดเรื่องเล่าขานที่มีดีและร้ายปะปนกัน ในบรรดานั้นมีเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นก็คือ ปาร์ตี้หนึ่งซึ่งเริ่มมีการบุกตะลุยเขาวงกตด้วยพลังอันดุเดือดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ปาร์ตี้นี้ประกอบไปด้วยสมาชิกที่มีสุดยอดสมดุล ทั้งสิ้น สิบ คน ผลงานแรกของพวกเขาก็คือบันทึกจุด set point ที่ชั้นที่ สิบ โดยมีหนึ่งคนขอติดสอยห้อยตามกลุ่มที่ทำสำเร็จไป จากนั้นจึงใช้นกหวีดคืนถิ่น กลับมาที่ทางเข้า และค่อยมุ่งหน้าสู่ชั้นสิบพร้อมกับพวกพ้องที่แท้จริงของพวกตัวเอง ไม่มีใครบ่นถึงเรื่องนั้น เพราะมันได้ถูกคาดการณ์เอาไว้แล้วทว่าความเร็วในการบุกต่างหากทำให้คนอื่นๆตกตะลึง พวกเขาพิชิตบอส monster แห่งชั้นที่ ยี่สิบ ด้วยเวลาเพียงราวๆสามวันเท่านั้น ช่างเป็นกลุ่มคนที่มีความสามารถโดยแท้ ระดับพลังของแต่ละรายอยู่ที่ rank B รวมปาร์ตี้แล้วเทียบเท่ากับ rank B บวก ทั้ง สิบ คนทำงานกันสอดคล้องและประสานกันเข้ากันอย่างชำนาญ หากแต่กำลังรบที่แท้จริงของทีมเปรียบเสมือนกับ rank A ทว่าความเร็วการบุกระดับนี้ ถ้าไม่มีเคล็ดลับอะไรบางอย่างก็ฟังไม่ขึ้น พวกเขาก็ดันเลือกเส้นทางที่สั้นที่สุดโดยไม่ได้หลงเลยสักนิด ในระหว่างที่ริมุรุกำลังคิดเช่นนั้น ลาเฟลเลยตอบกลับมาว่า
คำตอบตรวจสอบการแทรกแซงจิตวิญญาณยืนยันแล้วว่าเป็น โทรคมนาคมจิตวิญญาณ ของเอเลเมนทาเลอร์ ผู้บงการจิตวิญญาณ
อะ อย่างนั้นเองเหรอ ที่ทำให้สามารถรับฟังถ้อยคำของจิตวิญญาณได้ หากสามารถติดต่อสื่อสารกับจิตวิญญาณแห่งสายลมในผืนดิน ได้อย่างลึกซึ้งพวกเขาก็จะชี้ทางไปบันไดให้ถูกต้องอย่างง่ายดาย เพราะเหตุนี้เองเส้นวกวนจึงเป็นเพียงแค่ของเล่นๆสำหรับเอเลเมนทาเลอร์แล้วริมุรุเลยคิดว่าขี้โกงเอเลเมนทาเลอร์ขี้โกง ถึงริมุรุจะคิดแบบนั้นแต่มันก็ถูกกฎด้วยคุณสมบัติของจิตวิญญาณที่พวกเขาใช้ ต่อให้ใช้โทรคมนาคมจิตวิญญาณ ก็คงไม่สามารถล่วงรู้ทางได้อย่างถูกต้อง เดิมทีเพราะเลเมนทาเลอร์มีจำนวนไม่มาก จึงไม่นึกเลยว่าจะมีเทคนิคพลิกแพลงได้ถึงขนาดนี้ ริมุรุคิดว่ามันเป็นหนทางพิชิตเขาวงกตที่เหมาะสมเลยไม่คิดแผนการรับมือ ตรงข้ามเขากลับรู้สึกชื่นชมมากกว่า ที่มีไหวพริบคิดค้นวิธีการแบบนั้นออกมาได้ ปาร์ตี้ของพวกเขาตะลุยไปล่วงหน้าอย่างมีพลัง แม้แต่ในเมืองก็ยังมีการจัดให้มีการประกาศทุกครั้ง ที่กลุ่มนี้ฝ่าฟันแต่ละชั้น ชื่อเสียงของพวกเขาจึงพุ่งกระฉูดในชั่วพริบตา ทีมของพวกเขามีชื่อว่าเลียวคู่ลัน เป็นปาร์ตี้แนวหน้า มีหัวหน้าเป็นเอเลเมนทาเลอร์ซึ่งไม่อาจระบุตัวตนได้ และด้วยพลังที่ใกล้เคียงกับทีมประกายแสง ซึ่งนำโดยมาซายุกิพวกเขาจึงได้รับความนิยมชื่นชอบขึ้นมาเหล่าผู้มีฝีมือเริ่มมารวมตัวกันตามที่พวกริมุรุคาดหวัง พอโด่งดังมากเข้าริมุรุก็ฝันถึงเงินก้อนโตที่จะได้รับ อาจมีผู้ท้าทายอายุอย่างน้อย และแวะเวียนมายังเมืองแห่งนี้ก็เป็นได้จำนวนผู้เข้าแข่งขันจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว การจัดการเขาวงกตจึงเริ่มดำเนินไปด้วยดี ก็คลิปนี้ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็มีคลิปเดียวนะครับ